ปลูกพริกเครือพี่จำหลัดครับมา1 ปีแล้วครับเนี่ยครับ ปีหนึ่งแล้วยังกินยังเก็บอยู่ยังสวยอยู่นะครับดูต้นนะครับ นี่ แสดงว่าสายพันธุ์นี้มันดีจริงๆนะครับ สุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ ผมปลูกพริก จากสายพันธุ์ดีๆพี่ ที่เคยไปทำคลิปมานะครับพี่จำหลัดนะครับคลิปพริกดกพริกเครือ ปลูกมาแล้ว1 ปีนะครับสายพันธุ์ดี ก็จะเป็นแบบนี้ครับสังเกตดู เนี่ยครับลูกจะดก ลูกดกแล้วก็ทนต่อโรคมากๆนะครับ แล้วปลูกกินเนี่ยปลูกไว้หลายต้นแต่ว่า เราก็ดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยเคมีที่ใส่ก็จะเป็นสูตรเสมอ สังเกตครับลูก ก็จะออกมาเยอะ ก็จะออกตลอดเลยครับพอเก็บแล้วก็ออกเก็บแล้วก็ออก แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเลยผมมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นที่เหลืออยู่นะครับ ดีจริงๆนะครับสายพันธุ์มันจะ ก็เป็นพริกเครือ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะส่งให้ทุกคนได้เนื่องจากว่าผมมีแค่ 4-5 ต้นที่เหลืออยู่ ปลูกมาประมาณ1 ปีเต็มแต่ก็ยังออกผลผลิตอยู่นะครับการดูแลรักษาเป็นยังไงบ้าง การดูแลรักษาของต้นพริกเนี่ยครับ ปลูกใส่กระถาง ไว้นะครับสังเกตตัว ลูกก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ครับ ลูกใหญ่นะครับเป็นลูกใหญ่เนี่ยครับที่เคยไปถ่ายคลิปให้ดู สังเกตสายพันธุ์นะครับจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับต้นอื่นก็ประมาณนี้ครับ สังเกตลูก เนี่ย ไม่มีโรคนะครับมีโรคก็มีนิดหน่อยแต่ก็หาย มันจะดกเก็บเห็นไหมครับตัวเด็ดออกไปกินก็จะมี แต่ตัวอื่นมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆแตกดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วก็เก็บกินได้จะเป็นพริกแบบ แต่เม็ดมันก็จะไม่โตมากพอเข้ามาปี หนึ่งเต็มๆแล้วครับอย่างที่ผมเก็บกินอยู่เนี่ยสังเกตลูกครับ เนี่ยลูกมัน สวย เดี๋ยวในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะไปใครที่อยากได้พันธุ์พริกพันธุ์นี้ก็เดี๋ยวผมจะหามาให้ผมมี 5-6 ต้น แต่ก็ยังสวยอยู่มันจะ หมายถึงว่ามันจะ ต้านทานโรคได้ดีมากเลยครับสายพันธุ์นี้นะครับ เราปลูกกินปลูกไปกินที่บ้าน เนี่ยครับ ปลูกไว้กินมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆมันเป็นสายพันธุ์พริกเครือที่เคยทำคลิปให้ดู ผมมี 5-6 ต้น แต่ก็จะเอาเม็ดพริกที่มันแก่ๆเก็บไว้ ก็จะเก็บไว้ประมาณ10 กว่าเม็ด ให้มันแก่ แล้วก็เพาะออกมาก็ไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้ยังไม่เก็บนะครับ ก็กินอยู่มาแล้วเนี่ยประมาณปีหนึ่งที่ปลูกการปลูกพริกเนี่ยค่าเฉลี่ยของอายุพริกที่จะออกผลผลิตออกมาแบบนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก3 เดือน ประมาณนั้น120 วันประมาณนั้นก็จะออกผลมานะครับผลมันจะสวยสังเกตไหมครับลูกสวย ช่วงหนึ่งก็จะดกมากเลยนะครับก็เด็ดไปกิน อยู่เรื่อยๆนะครับไปดูต้นใหม่ครับ เนี่ยครับต้นเนี่ยครับ เห็นไหมครับดูผลผลิตที่ออกมา ก็เด็ดไปกินบ้างนะครับมันก็จะแตกออกมาลูกเล็กๆก็แตกออกมา ถือว่าดกยังดกอยู่ปีหนึ่งแล้วครับต้นนี้ดูลำต้นมัน ผมปลูกก็ให้มันยืดออกแบบนี้ยืดในกระถางไม่ต้องมีน้ำช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนเยอะก็อันตรายอยู่มันจะรากเน่าแต่ตัวนี้ผม ก็คือมีวิธีการดูแลใส่กระถางดินแบบน้ำก็ไม่อยู่นะครับเห็นไหมครับน้ำไม่อยู่ การดูแลการใส่ปุ๋ยเป็นยังไงบ้าง ผมจะใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ ประมาณ15 วันครั้งหนึ่ง นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆการดูแลรักษาช่วงนี้ก็ เราก็ต้อง เก็บผลผลิตมันไว้สัก หน่อยหนึ่งดูลูกใหญ่ๆเดี๋ยวผมเก็บให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ย ลูกโตมากนะครับ เป็นพริกพี่จำหลัดที่เคย ถ่ายคลิปให้ดูผมมีแค่ไม่กี่ต้น เราปลูกไว้กินที่บ้านก็ ไม่ต้องเยอะหรอกครับก็ปลูกไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้มาแนะนำ เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนตุลา จะให้ ไปดูว่าพี่จำหลัดเขาปลูกเยอะหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวผมจะ โพสต์ลงใน Facebook โพสต์ลงในไม่ใช่ Facebook โพสต์ลงใน YouTube ให้ดูให้รับชมนะครับเป็นพริกสายพันธุ์ดีๆที่เป็นพริกเครือ ที่มันพริกดกๆครับที่พวกทุกท่านรับชมคลิปไว้ นะครับที่บางคนก็ทักในไลน์ส่วนตัวผมมา แต่ช่วงนี้ยังไม่มีในช่วงเดือนธันวาเดือนตุลาคมประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ สอบถามพี่จำหลัดว่าพี่จำหลัดมีสายพันธุ์ไหมนะครับเพราะว่าเขาจะปลูกในช่วงที่ได้ผลผลิตแต่ช่วงนี้ก็ เซียนพริกที่อยู่แถวสกลนครก็ปลูกแล้วครับ ปลูกหลายไร่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู อาจารย์ธนินทร์เนี่ยเซียนปลูกพริก เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาท่านอยู่นะครับ ตอนนี้เห็นท่านกำลังลงแปลงอยู่นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเนี่ยครับ สายพันธุ์ดีๆปลูกมาแล้ว1 ปีเต็ม พริกพี่จำรัด1 ปีเต็มแล้วครับ ก็เก็บผลผลิตอยู่เรื่อยๆกินอยู่เรื่อยๆประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจาก พริกพี่จำรัด ลูกโตๆดกๆทนต่อโรคปลูกมาแล้ว1 ปีก็ยังเก็บอยู่ เนี่ยครับประมาณนี้ครับสุดยอดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ